สวัสดีครับ ผม Arjan Jacky Ming นะครับ หรือซินแสพงศ์สดายุนาคทอง กลับมาพบกับท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงดีๆที่ว่าฮวงจุ้ยไลฟ์นะครับ จะเป็นรายการเป็นสิ่งที่จะมาบอกเล่าถึงสาระประโยชน์ที่สำคัญเหลือเกินนะครับ เกี่ยวกับศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย แล้วก็ศาสตร์แห่งโหงวเฮ้ง ทำไมถึงสำคัญนะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวกับบ้านที่เราอยู่ เกี่ยวกับลักษณะของตัวเราเอง ฉะนั้นหลักของฮวงจุ้ยตั้งแต่โบราณหรือปราชญ์โบราณเนี่ย มีคำคำหนึ่งที่พูดได้น่าฟังมาก เขาบอกไว้ว่า คล้อยตามฟ้าดิน รุ่งเรือง ฝืนฟ้าฝืนดิน วิบัตินะครับ คล้อยตามฟ้าดินรุ่งเรือง ฝืนฟ้าฝืนดินวิบัติ หมายความว่าเอ่อถ้าเราอาศัยอยู่บนโลกนี้ แล้วเราสามารถที่จะเชื่อมโยงนะครับ สิ่งที่เป็นประโยชน์ที่มีที่ฟ้าและดินให้มา เอามาใช้ โดยที่เราเองไม่ได้ไปทำลายฟ้าดิน หรือไม่ได้ไปฝืน เราก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ฟังให้ดีนะครับ หมายความว่าเราเอาสิ่งที่ดีที่ฟ้าดินให้มาและมีอยู่ เอามาใช้ เอามาปฏิบัติ เพื่อส่งเสริมตัวเราและครอบครัว โดยที่เราไม่ได้ทำลายฟ้าดิน หรือเราคืนกลับที่สิ่งที่ดีกลับไปให้ฟ้าดิน สิ่งเหล่านี้เราก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จแล้วก็เจริญรุ่งเรืองได้ ในทางตรงกันข้ามถ้าเกิดเราเอ่อทำลาย หรือเราค้าน เอ่อทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ที่ฟ้าดินก็ให้มา ก็แน่นอนแหละครับ ความสำเร็จก็คงจะไม่เกิด ยกตัวอย่างเช่น ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยเนี่ยเขาอธิบายถึงหลักของการอยู่อาศัยที่ดึงเอาพลังที่ดีของธรรมชาติเข้ามาส่งเสริมตัวเรา แต่การดึงเอาพลังที่ดีของธรรมชาติเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราไปทำลายธรรมชาตินะครับ หมายความว่าเราสามารถอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างดี และเมื่อสิ่งเหล่านี้มันมีความสมดุล ความสำเร็จความโชคดีก็จะปรากฏขึ้นกับตัวเราอย่างแน่นอน จึงเป็นคำพูดคลาสสิกอีกคำหนึ่งที่ว่าด้วยว่า ฟ้า คน และก็ดิน ฟ้าคือสิ่งที่เขาให้มาเราเลือกไม่ได้ เป็นเรื่องของชะตาชีวิตคนจีนเขาเรียกเมียลี่นะครับ คือวาสนา คนก็คือเรื่องของพฤติกรรม ความสามารถอุปนิสัยของตัวเราเอง หยาบก็ขัดเกลาให้ละเอียดได้ ไม่เก่งก็ฝึกให้ชำนาญได้ สุดท้ายก็คือดิน ดินคืออะไร ดินคือฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัย ก็คือบ้านที่เราอยู่นั่นเอง ฉะนั้นท่านจะสังเกตว่าฟ้าคนและก็ดิน ถึงแม้ว่าฟ้าเนี่ยเราไปเลือกไม่ได้ แต่คนและก็ดินเราสามารถจะเลือก สามารถจะทำให้ดีได้ ปรับให้ดีได้ เมื่อเราปรับสองอย่างหลังให้ดี มันก็จะเอื้อถึงพลังของฟ้า จึงจึงเป็นที่มาของคำว่า ฟ้า คน และก็ดิน ท่านอย่าลืมนะครับ โกเก่งสู้โกเฮงไม่ได้ ถ้าเก่งแล้วต้องเฮงด้วย หรือถ้าเกิดว่าเฮงอย่างเดียวแต่ไม่เก่ง เมื่อบุญมันหมดหรือเวลาเฮงมันหมด มันก็ไม่สำเร็จ แต่ถ้าเกิดเราเก่งเราเฮงสำเร็จ ซึ่งสองอย่างเนี้ยมันสามารถที่จะฝึกฝนแล้วสร้างความเฮงสร้างความสำเร็จได้ด้วยตัวของเราเอง แล้วก็ ในปี สองห้าห้าหก ในปีนี้นะครับ เป็นปีมะเสง นะครับ เป็นปีที่ดาวตามหลักของวิชาฮวงจุ้ยนะครับ ดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ ผมได้เคยบอกไปแล้วว่ามาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และอีกดาวหนึ่งซึ่งมีความสำคัญมากทีเดียวในปี สองห้าห้าหก ในปีนี้ คือ ดาวหมายเลขหก ซึ่งสถิตอยู่ทางทิศ ตะวันตกเฉียงเหนือ คนจีนเขาเรียกว่าดาวหมายเลขหกเขาเรียกว่าบูเข็กนะครับ เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์ ฉะนั้นถ้าเราจัดทิศตะวันตกเฉียงเหนือของบ้านเราในปีนี้ให้สวยงาม อาจจะหารูปปั้นกวนอูไปตั้ง หรืออาจจะหาเป็นเทพเจ้าชัยเสงเอียะไปตั้ง หรืออาจจะหาเป็นพระสังฆจายไปตั้ง หรือถ้าเรามีห้องทำงานอยู่บริเวณนี้ เราจัดบริเวณนี้ให้สวยงามนะครับ หารูปปั้นอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเป็นโลหะสวยๆ หรือมีความแวววับไปตั้ง หลักของฮวงจุ้ยเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะไปกระตุ้นพลังงานด้านดีของดาวบุ๊กเขก ในช่วงปี สองห้าห้าหก คือดาวที่เกี่ยวกันเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในปีนี้ให้โดดเด่นให้ดียิ่งขึ้น ฉะนั้นหวังได้เลยครับว่าถ้าเราทำ หรือเราจัดห้อง ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของบ้านให้สวยงามให้โดดเด่น ปีนี้ท่านมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสจะได้หยิบชิ้นปลามัน หรือมีโอกาสที่จะก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปได้อย่างแน่นอนครับ ผมอาจารย์ Jacky Ming หรือซินแสพงศ์สดายุนาคทองกับช่วงฮวงจุ้ย ไลฟ์นะครับ หรือฟงเฟิงสุยไลฟ์ นะครับ ท่านมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติม สามารถติดต่อหรือโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า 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 ศูนย์ หก สี่ สี่ หรือท่านสามารถเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของผมก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไฮคลาสเฟิงสุย ดอท คอม และมีสาระดีๆมากมายรอท่านอยู่ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า วันนี้สวัสดีครับ